พร้อมนะ
ลุย
สู้ยิบตานะสู้ทุกจุดลองดูลองดูจริงๆตี้นี้น่าจะ
โอเค
ไหวอ่ะแล้วลองดูลองแบบไม่ต้องหลบดูอะลองยืนชนไปเลย
วันนี้ผมใส่ไม่เพชรแล้วลองดูเผื่อมันจะโอเคขึ้น
ให้ซ้ายขวา
แล้วแต่ เอาที่ถนัดเลย
เอาอะไรเรื่องมาคุณม่อน เร็วๆเรื่องมา
ขวาได้ครับ
เอ้ย <laughs> จริงเหรอ
ผมว่าเมื่อกี้คือ
โอเคโอเคขวาก็ขวา
พารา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 เขาจะตามผมอ่ะ
อ๋อ
เขาจะตามฝั่งเราอ่ะพี่ลี่เมื่อกี้ พอเมื่อกี้เราไปตอนแรกเราไปเจอปืนใช่ป่ะ
เดี๋ยวรอบนี้เขาก็ไม่เอาพาราตามแล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงพารา
เออ
ที่ว่าสู้
ใช่ใช่ใช่
ถ้าขวาผมไม่อยู่บอสเรียกเลยก็ได้ถ้ามันหลายคนจัดอ่ะ
ได้ได้ได้แล้วผม
รอบนี้น่าจะเจอนินจา
เพราะผมน่าจะอยู่แถวหน้าบ้าน
ได้ครับ
จำชื่อ จาชื่ออะไรสิ
นินจางงสิ
จุก
โอเค ไอ้ป่าทำคิริซิสยัง
ทำแล้ว
โอเคอย่าลืมนะอย่าลืมเปลี่ยนของคิริซิสนะ
เออได้ครับพี่
ไม่ต้องคีรีสิแล้วเหรอเรื่องนี้
โอเคเมตาใครวะคิริซินเนี่ยดีโอเนี่ย
250 แย่
<laughs>
เฮ้ย
ละ
คุณ
ของสี่ออฟสี่แถว
เฮ้ย
จุงกิมาเอ้ยปานมา
หมด
เข้ามาแล้วนะ
โอเคฆ่าแม่งก่อนเลย
ของผม
บอกแล้วว่าไอ้นี่มา
เฮียลงหน้าบ้านเลยเฮีย
อะไร โอเคครับ
หน้าบ้านสาม
เอ้าจุงกิไอ้ปานไปไหนแล้วเขามาเหยียบแล้วเดี๋ยวมันจะหล่นแล้ว
โอ้เฮียผมแตก
ออทุกพารามิเตอร์
ไอ้พาราจะวิ่งย้อนไป
มาแล้วนะ
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ขวา
เจ็ด
อย่าออกอย่าออกเดี๋ยวฮิวให้อย่า
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
กลับมาตั้งกลับมาตั้ง
ออกยิงไปยิงไป
ผมตายหนึ่ง ผมเข้าไปเติมน้ำมันมา
เฮียเฮียเฮียซ้าย
นี่ละ
เข้าไปเติมน้ำมันอ่ะหน้าบ้านเราเป็นไงหน้าบ้านเราอ่ะ
เฮียซ้ายซ้าย
ยิงอยู่นะมา
หน้าบ้านสอง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงพารา
เสร็จมันจะตาย
นินจา
อยู่พาราตาย
เสร็จมันจะตาย
ดิ้นแล้วนินจา
พาราตาย
เสร็จมันจะตายเสร็จมันตายตายหมดตายหมดไปซ้ายนะ
ดิ้นแล้วป่ะ ไอ้เฮียนี่มันอยู่สามเลย เออออกซ้ายเลย
ตาย แตก
เฟด
ไปหนีเลยเพื่อน
ขวาได้อยู่นะบอส
ได้อยู่ครับขวาได้ขวาได้
โอเคโอเคโอเค
พาราใช่ไหมอะไรมาบอกแล้วกัน
อ่านมาแล้วบอก
นะ
พารามาปืนมาปืนกับพารา หลุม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 สาม
เซฟไลน์
โอ้สุดเลยนะ
ผมตายผมตายพี่ชุบหน่อยครับ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนาะ
โอเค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 
ไม่ได้
เออเดี๋ยวเล่นอย่างนี้เดี๋ยวผมเกิดวิ่งเกิดอะไรดีกว่าพี่
โอ้ผมแตก พาราตายพาราตาย
มิเตอร์รอมิเตอร์รอ
ยิงอยู่ยิงอยู่
โอเค
ระวอตาย
ไปนินจามานินจามาคุณติดมา
ระวอตาย
สู้เลยปัดดักไว้ดักไว้
แต่
เฟดแล้ว
แต่เงี้ย <laughs> มาใหม่มาใหม่
หน้าบ้านเสียนะ
กำลังไปกำลังไปกลับกำลังไป
โดนปืนไอ้นี่แมวอ่ะแป๊บนึงนะเกาะหักหมดเลยไอ้เหี้ย
ใส่โดเกบีเลยทางนั้นอ่ะโดนลากลบก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้านซ้ายปัดด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายปัดตรงนั้นแหละ
โดนนี่โดนปืนข้าวโพด
เจอเลขเจ็ดรอเลขเจ็ด
ตีเฟดแล้ว
มาแล้วถึงแล้วมาถึงแล้ว
เจออะไรอ่ะ
โอเคโอเค
เออปืนปืนปืนกับพารา
ไหวปะเนี่ย
ผมวิ่งซ้ายนะเฮีย
ปืนตายปืนตายปืนตายไหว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 
รอก่อน ไหวไหม
มาเข้าเข้าเข้า
บล็อกมันนะ
กำลังไปขวา
ดิดแมวแล้ว
ยืนเซฟไว้อ่ะ
ผมมายึดเลข
มีรับเฮีย
ผมมายึดสามคืนแล้ว
ไม่รีแล้วเฮียว่างแล้วว่าง
อะไรเนี่ยสี่ตัวห้าตัว
ไม่เฟด
หกตัว
มานะเขามานะ
เฮ้ยเขาห่วงหน้าบ้านไอ้เหี้ยเอ้ย
ปืนมาปืนมาปืนมายิง
เอาว่าซ้ายซ้ายสอง
ขวาพี่ขวา
มาป่ามาใหม่เจอกัน
ยิงปืนอยู่เคลียร์กับ
มาแล้ว
ซื้อรอบหน้าซื้อคอหมามาเลยนะ
ปืนอยู่
เขาเลย
ซ้ายซ้าย ซ้ายมีสอง
ถึงแล้วเพื่อนถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ผมแตกผมแตก
มันยึด
ยิงอยู่
เฟดก่อนเดี๋ยว
หน้าบ้านแล้ว
พารา
ไปช่วยเฮีย
เฮีย
พาราไม่เล็ก
ก่อน
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
เออ
โอเคขอบคุณครับพาราพารา
ไปช่วยเฮีย
เนี่ยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
สวยบอส
จะตายแล้ว
เดี๋ยวเขา safe zone ไปอย่าเพิ่งแตกใจเย็นแข็งไว้
เนี่ยเดี๋ยว
พยายามอยู่เพื่อนโอ้โหโดดใบไอ้เหี้ยไม่โดด
ยัง
ได้สุดแล้วได้สุดได้สุด
แตก
รู้เรื่องยิงใหม่
โอ้ยแม่งเกิดตายวนเวียนสุดๆเลยว่ะ
เฟด
ป่ามาเจอซ้ายก่อน
ช่วยหน้า
มาแล้ว
ได้
บ้านผมบอส
เจอซ้ายก่อน
อันนี้มันจะตายแล้วป่ะตัวด้านซ้ายอ่ะ
ได้ตอบ
มาเลยมาเลย
กำลังเจอกันซ้ายใช่ไหมไมค์
ไหวไหมเนี่ยอากู
ซ้ายซ้ายเลขสี่เลขสี่แล้วเราไปวิ่งมาจากไหนอ่ะเราไปวิ่งเลข
เออนี่อ่ะ
ขวาเนี่ย
หกป่ะน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ผมอยู่เลขสามพี่เลขสามเลขสาม
จานเข้าเดี๋ยวจาน
พาราพาราเข้าพาราเข้า
โกงแล้วซ้ายอยู่ฝั่งนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฟดเฮียเฟดเฮียยืน
นี่หนึ่ง
โอเคครับผมครับ
safety เอาอากูไม่มี
ยิงอยู่เดี๋ยวกวาดให้
ได้ครับ
ตายนะผมตาย
อยู่
เหี้ยนะ มาไม้กลับบ้านเถอะไม้กลับบ้านหน้าบ้านเราเถอะ
จะได้แล้วเนี่ยซ้ายเขามีเหยียบอีก
หน้าที่
โอเคยิงอยู่
หน่อยจะได้แล้วเนี่ย
โอเค
ไปเรียกกู
ตาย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 
โอเคออกออกออกเจอนู้นเลยเจอนู้นเลยไปนู้นเลยก็ได้
ไฟโดนอยู่ว่าไอ้อะอากู
มาผมใส่นี่นะ
จานวิ่งอยู่ตรงนั้นมัน
ยิงอยู่ไม้เข้ามาเข้ามา
โอ้เย่
เนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะมา
สวยเฮสวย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 
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ผมตายนะชุบได้ป่ะ
แป๊บนึง รีตรวจคนอยู่
ยิงอ ยู่ กวาดอยู่กวาด
โอเคครับผมครับ
เฮ้ยแต้มเท่าอ่ะไปเอาหน่อย
กลับไปตรวจคน รีบับ
มูลพิษไล่ตามว่ะ
เนี่ยมันอยู่
จุงกี่เสียหน้าบ้านนะเสียหน้าบ้านไม่งานหยาบเลยนะ
เม็ดรองเนี่ยเม็ดรองมันโดดอยู่
โอ้เยอะสับสับเลยหน้าบ้านอ่ะ
ตอนนี้อากูเฟดละ
เฮียเข้าซ้ายหน่อยเฮียมีคนเดียว
เออเฮียเดินคู่จุงกี่หน่อยมันซ้ายมันเล่นสบายไปอ่ะมันวิ่งเข้าเราเองเดี๋ยวเลย
หน้าบ้านหน้าบ้าน ไปละ
กำลังไปนะไม้
มาเลยเฮียเข้ามาเลยเฮีย
ตายตายตายพาราตายพาราตาย
หน้าบ้านมันมาหน้าบ้านมันมา
เจอเลขเก้าเจอ
เออบอกแล้วว่า
ใจเย็น
เลขเก้า
พาราเกิดพาราเกิดพาราเกิด
เก้าเพื่อนโอเคมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยขวาโดนหลุมหลังโดนหลุมหลังโดน
พี่เอ็กพี่เอ็กอยู่
สวยเฮียสวยสวยสวย
โอเคโอเค
กำลังไปช่วยขวา
เฮ้ยกลับเลยเฮียกลับเลยกลับเลยมันมีสามมันมาสาม
ไหนอ่ะปาด
มาแล้วไปถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ๋อมันอ๋อเฮียมันคือเลขเจ็ด
ผม มา ถึง จูง
โทษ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 
เฟด
มาเจอหน้าบ้านเลยเข้าหน้าบ้านเลย
เอาหลักก่อนเอาหลักก่อนเราค่อยไป
ยิงอยู่ยิงอยู่มา
มันเอาเสมันมายืนค้ำหน้า
แตก
กำลังตัดติด
บ้านเราอ่ะ
รีละ
ชุบได้ป่ะครับ
ได้สามได้สาม
บล็อกอยู่ผมบล็อกผมบล็อกอยู่
ยิง
เฟดแล้ว เฟดแล้ว
เพื่อนเรา
เราไปหน้าบ้านนะก๊อฟ
โอเคครับโอเค
เฮียตรวจเม็ดรองด้วยตรวจเม็ดรอง
ผมโดน
โดน
มีอ่ะ
อุ้ย
ผมโดนว่ะ
อุ้ยอุ้ยเข้ามา
ดินินจาดินินจา
safe zone แล้วไหมเข้า safe zone แล้วผมดึงไม้มาบอมบิดผม
อ่ะเอามาเอามาเอามา
ไปยืน safety ไปยืน safety ยืน
เฮ้ยเหี้ย
safety
ได้ซ้าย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 มา
ไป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 แล้วไปไปไป
ก๊อฟมาช่วยยืนหน้าบ้านหน่อยก๊อฟได้ปะ
โอเคได้ชนะ
เหี้ยจังหวะเมื่อกี้จะฆ่ากูแล้ว